สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ TK อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เราก็มาดูกันหน่อยดีกว่าว่า what is in my bag หรือว่า TK พกอะไรในกระเป๋านะคะ TK เคยทำคลิปอะไรแบบนี้ไปแล้ว 2 ครั้งนะ แต่ว่าบอกตามตรงนานมากแล้ว แล้วก็ไม่แนะนำให้ไปขุดคุยหากันมาดูนะคะ คุณภาพก็แย่ เสียงก็แย่ ภาพก็แย่เนาะก็มาดูเวอร์ชั่นล่าสุดสำหรับปีนี้นะคะ กล้องใหม่ไฟแรงมากนะคะ ก็จะได้ดูแบบคุณภาพที่มันดีมากยิ่งขึ้นเนาะสำหรับปีนี้นะคะ ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา TK ใช้อยู่ใบเดียวเลย นั่นก็คือกระเป๋าของ Theorem ใบนี้เป็นแบรนด์ของคนไทยนะคะทำมาจากหนังแท้ทั้งใบวัสดุดีมาก แล้วก็ TK ใช้เขาสมบุกสมบันมากเลยนะ ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็เป็นใบที่ TK ใช้ตลอดในช่วงที่ขึ้นเครื่องบินหรืออะไรก็ตามเนี่ยเดินทางนะคะ เพราะว่าจุมากแล้วก็รู้สึกว่าเขาแบบทนมือจังทนมือจังเลยอะทั้งโยนทั้งลากทั้งสารพัดสารเพนะคะเขาก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบดูดีอยู่อะไม่มีสีลอกไม่มีอะไรนะคะ ประทับใจมากเลยแล้วก็ไซส์นี่กำลังดีนะสำหรับการเดินทางหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเปิดกระเป๋ามานะคะก็จะเจออะไรมากมายเดี๋ยวรื้อไปทีละอย่างเลย โทรศัพท์นะคะของ TK ยังเป็น iPhone 6 อยู่เลยนะแล้วก็ TK ใช้เคสของ Kate Spade นะคะอย่างที่ 2 ในช่องเล็กๆนะข้างในกระเป๋าเขาก็จะมีช่องให้ใส่โทรศัพท์แล้วก็มีแบบช่องเล็กๆนะคะ อีกช่องหนึ่งด้านเล็กๆ TK ก็ใส่ดรามามีนเคยพูดให้ฟังไปแล้วเนาะว่าช่วงนี้แบบเมารถเมาเรือนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการแบบคลื่นเหียนอาเจียนอะไรแบบนี้ ถัดมาอันนี้เป็นกระเป๋าที่ TK เย็บเองนะคะ แบรนด์ Tattle Tale แล้วก็ติด ก้อนเมฆสัญลักษณ์โลโก้แบรนด์ของดิฉันเข้าไปด้วย ในนี้ก็จะมี แว่นตานะคะ
ใส่เลยอันนี้เป็นแบบแว่นโปรดสุดๆโหสกปรกมากแว่นอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นของ Marc Jacobs นะคะ TK ใส่มาแบบ 3 ปีได้แล้วอะแล้วก็ยังใส่อยู่น้ำหนักเบามากกระเป๋าที่ TK เนี่ยเมื่อก่อนชอบใช้กระเป๋าตังค์ใบยาวใช่ไหมเพราะว่าจะมีพกเงินสดบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ไม่ได้พกเงินสดเลยนะคะ ก็เลยจะเก็บพวกบัตร ATM Green Card อะไรของเราต่างๆเอาไว้ใน card holder แบบนี้
มี power bank น่ารักปะ power bank อันนี้เพื่อน TK ให้มาเป็นรูปลิปสติกแบบนี้ แล้วก็ข้างบนเป็นตัวที่เสียบอะชอบมากเลยอะมีกุญแจรถนะคะ มีปากกาแล้วก็มีนี่พวงกุญแจบ้านดิฉัน สามีสะใจไหมทำไอ้นี่มาให้อ่ะทำกุญแจไขบ้านอ่ะ เป็นปืน ถัดมาอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางใบจิ๋วของดิฉัน อันนี้เป็นกระเป๋าแถมนะคะ กระเป๋า
ได้แถมมาจากแบบซื้อของกับ Origins นะพอเปิดออกมาที่พกพาในชีวิตประจำวันซึ่งบอกได้เลยว่าไม่เคยต้องเติมไม่เคยต้องใดๆทั้งสิ้นนะเพราะว่าชีวิตออกจากบ้านของ TK ไม่ได้ยาวนานอะไรขนาดนั้นนะคะ สิ่งแรกก็จะเป็นกระดาษซับหน้ามันอันนี้นะแล้วก็แป้งนะคะ แป้งของ Sephora อันนี้เป็นแป้งที่แบบผสมว้ายแตกแล้วแม่เจ้า
ตายหาเต็มพื้นเลยทิ้งเลยดีไหมเนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นก็มีบรัชเป็นของ NARS อันนี้นะคะ เป็นสีที่ชื่อว่าจีน่า
กำลังคิดอยู่ว่าแบบคิดผิดอะที่เอาเขาไปไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอางเพราะว่า packaging เขา เห่ยมากอะเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ละ
ก็จะมี mascara เอาอันใหม่ให้ดูก็ได้เหมือนกัน mascara อันนี้เป็นของ Tarte นะ แล้วก็เพิ่งอยู่ใน favorite อันล่าสุดของ TK ด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็เป็นไฮไลท์ที่ไม่แน่ใจว่าเคยพูดให้ใครฟังหรือเปล่า แต่ว่าช่วงนี้ใช้ติดมือมาก เพราะว่ามันใช้แล้วมันได้ความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถหนักมือได้อะไรมากใช้แล้วเราไม่ต้องไปนั่งกังวลว่าแบบมัน จะบีมจนเกินไปหรืออะไรก็ช่าง นะก็คือ Essence ตัวนี้นะคะ มีสีที่ชื่อว่า Be My Highlight ชอบมากอะตัวนี้เดี๋ยว TK swatch ให้ดูนิดนึงดีกว่า ก็เป็นสีนี้ นะ แล้วก็ นะคะ เป็นไฮไลท์ที่ TK ใช้แต่งแบบในชีวิตประจำวัน แล้วก็แต่งสำหรับถ่ายวิดีโอเนี่ยบ่อยมาก นะไฮไลท์นะคะ Essence Brush on Gina ของ NARS แล้วก็ลิปสติกของ Too Faced ชื่อว่า Sell Out 3 ตัวนี้ ใช้ติดมือมากจริงๆ จบไปสำหรับเครื่องสำอางที่พกในชีวิตประจำวันถัดมา อันนี้อะไรวะ อ๋อ อันนี้ Invisalign ถุงนี้นะคะ เป็น Invisalign ที่ TK ดัดฟันอยู่เนาะ วันนี้ไม่ได้ใส่เพราะว่าใส่ทีไรคนจับได้ทุกทีว่าเราใส่ที่ดัดฟันอยู่แล้วก็จะพูดไม่ชัดด้วย เสร็จแล้วก็ถัดมา 2 สิ่งสุดท้าย อันนี้จะเป็นถุงที่ TK ใส่ผ้าอนามัยไว้ TK ใช้แบบสอดนะคะ แล้วก็แบรนด์ที่ TK ใช้จะเป็นของ Playtex นะ รู้สึกว่า Applicator ที่เป็นพลาสติกด้านในเนี่ย มันแบบมันลื่นกว่า เวลามันสอดเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ฝืดอ่ะ <laughs> ก็เลยชอบแบบนี้มากกว่านะคะ ส่วนแบบแผ่นนี้เลิกใช้บอกตามตรงว่าผ้าอนามัยแบบแผ่น TK เลิกใช้มาตั้งแต่ TK อายุ ตั้งแต่ทำงานได้ไหมก็เลิกใช้ผ้าอนามัยแบบนั้นแล้ว แล้วก็สมัยตอนที่ TK ยังเป็นสาวขนาดนั้นอยู่เนี่ยนะคะ ผ้าอนามัยแบบสอดเนี่ย รุ่นที่ TK ชอบใช้ของ Playtex เนี่ย มีขายเฉพาะที่วิลล่าเท่านั้น แล้วก็มาในลักษณะของกล่องแค่ 8 ชิ้นเอง100 กว่าบาทแพงมาก แต่ TK คิดว่าสมัยนี้ที่เมืองไทยคงหาอะไรสิ่งนี้ใช้ได้แบบกันเยอะแยะเต็มไปหมดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ Carefree ด้วย Carefree นี่ใช้เป็นรุ่น original นะ ไอ้รุ่นแผ่นบางนี่แบบบางจนเกินไปบาง แล้วก็กาวก็ติดไม่ดีด้วย แล้วก็จะไปซึมอะไรมันบางแบบอย่างกับกระดาษขนาดนั้น TK ก็เลยยังชอบใช้เป็นแบบรุ่น original หน่อยนะ มันยังมีความหนาอยู่นิดหนึ่งนะคะ ก็อันนี้พกติดกระเป๋าตลอดเวลา มีเมนไม่มีเมนไม่รู้ว่าพกเอาไว้ก่อน เพราะว่า เคยไหม เคยจะต้องไปเมนแตกอยู่ที่ไหนที่ไหนแล้วไม่มีผ้าอนามัยไหมเป็นสิ่งสุดท้ายละ อันนี้เป็น jewelry box นะคะ ที่ TK แบบ พกออกจากบ้านด้วยไม่ใช่ว่าพกออกจากบ้านไปเพื่อที่จะต้องเอาไปเปลี่ยนระหว่างวันอะไรนะแต่ว่า ไม่กล้าติดเอาไว้ที่บ้านกลัวหายเนี่ยอีนี่ก็เป็นแบบโรคนอยไงเพราะว่าบ้าน TK เนี่ยหลังบ้าน TK เนี่ยมีคนอื่นอาศัยอยู่ด้วยนะคะก็เลยแบบ เวลาเราจะเข้าจะออกเขาต้องรู้สิแม้ว่าเราไม่อยู่บ้านหรือเราอยู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบรู้สึกไม่ค่อยดีนะก็บางส่วน TK ใส่ตู้เซฟที่ธนาคารเอาไว้นะคะแล้วก็บางส่วน TK เก็บเอาไว้ใช้ที่บ้านซึ่งก็เป็นสิ่งที่ คุณทั้งหลายเนี่ยเห็นกันอยู่แล้วว่า TK ใช้เครื่องประดับอะไรบ้างเนื่องจากไม่ได้เปลี่ยนบ่อยนะคะสิ่งนี้เป็น ที่เพิ่งได้มาเป็นของขวัญวันแม่เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะเป็นสร้อยคอของ Tiffany มีชื่อรุ่นว่า Mini T นะคะแล้วก็ในนี้ก็ยังจะมีตุ้มหู อันนี้ด้วย เป็นของ Marc Jacobs นะแล้วก็ข้างหลังเขามาเป็นตัวหนีบแบบนี้ก็จะเปลี่ยนใช้ง่ายนะคะ อันนี้เป็นแหวนของ Tiffany นะคะชื่อรุ่นว่า T Collection เป็นแหวนเงิน ใส่ละก็เป็นแบบนี้ นะคะแล้วก็มีตุ้มหูอีกคู่หนึ่งอันนี้เป็นของ Tory Burch มีอะไรอีกมีตุ้มหู Chanel เป็นแบบนี้ ไม่ค่อยได้ใส่เดี๋ยวนี้เป็นโรคอะไรไม่รู้แบบไม่ค่อยอยากใส่ของที่มียี่ห้อสักเท่าไหร่ ชอบใส่ของธรรมดาธรรมดามากกว่าเพราะรู้สึกว่าของที่มียี่ห้ออะไรแบบเนี้ย ใครๆเขาก็มีใส่ไหม แล้วก็มีนาฬิกาที่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใส่แล้วเพราะว่าถ่านหมดแล้วก็ไม่มีเวลาไปเปลี่ยนถ่านนะคะดูข้อมือดิฉันสิ เล็กมาก นะคะก็อันนี้เป็น TAG Heuer รุ่นก้างปลาที่ TK ใช้มาแบบ20 ปีได้แล้วนะคะถัดมาก็เป็นตุ้มหูที่แบบมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาฮิตกันตุ้มหูแบบเนี้ย เขายังใส่กันอยู่หรือเปล่าอันนี้เพื่อน TK ซื้อมาให้ตอน TK กลับเมืองไทยนะคะ ใส่แล้วก็เก๋ดีนะเพียงแต่ว่า TK ไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่พวกข้าวของอะไรแบบนี้เท่าไหร่นะคะแล้วก็มีของอีกเล็กน้อยอยู่ในถุงนี้ตกลงนี่เปิดถุงกระเป๋าหรือว่าเปิดกระเป๋าจิวเวลรี่ใช่ไหมเนี่ย ในนี้มีอะไรบ้างในนี้มีสร้อยอันนึงโอ้โหเอา ถัดมานะคะเป็นสร้อยที่เป็นรูปหัวใจไม่ใช่รูปกุญแจแบบนี้ ก็เป็นของ Tiffany อีกเช่นเดียวกันเครื่องประดับ TK ส่วนใหญ่เป็นของ Tiffany หมดเลยนะแล้วก็ ส่วนใหญ่สามีซื้อให้นะคะถัดมานะคะอันนี้เป็นรุ่นแพลตินัมนะอันที่เป็นเพชรเล็กๆเนี่ย กุญแจอันเล็กๆอันนี้นะคะแล้วก็กุญแจอีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็นอันนึงที่ TK ไปสั่งทำมาจากเมืองไทยนะ TK มี2อันเหมือนกันนะคะคือ TK เอาของ Tiffany ไปให้ร้านที่เมืองไทยเขาทำออกมาแล้วก็ทำออกมาได้เหมือนมากอ่ะ เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวสีทองเนี่ย รูปหัวใจแบบนี้อันนี้ก็น่ารักดี เป็นแบบไม่ใช่หัวใจสิอะไรก็พูดอะไรหัวใจหัวใจอยู่นั่นแหละอันนี้เป็นรูปโบ แล้วก็มีเพชรเล็กๆนะคะถัดมาในนี้มีอะไรอีกไหม โอ้มีต้มหูอีกอันนี้น่าจะเป็นต้มหูที่ได้เป็นของขวัญวันแม่เมื่อปีที่แล้ว นะคะนั่นก็คือ ต้มหูมุกอันนี้ของขวัญวันเกิดมั้งไม่แน่ใจของขวัญวันเกิด เป็นต้มหูมุกอันนี้นะคะก็จากทิฟฟานี่อีกเช่นเดียวกันนะตอนนี้รับสมัครลูกสะใภ้อยู่นะคะถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง TK retire จากข้าวของเครื่องประดับพวกนี้แล้วก็คุณแม่สามีจะยกให้นะคะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ What is in my bag เวอร์ชันปี 2017 ของ TK นะคะขอบคุณทุกคนมากๆที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงนาทีสุดท้ายนี้แล้วก็ TK มีข่าวดีที่จะบอกว่าทางแบรนด์ Theorem นะคะ กระเป๋าใบนี้ที่ TK ชอบนั่นเอง เขาร่วมเป็นสปอนเซอร์ Giveaway กระเป๋าแบบเดียวกันนะคะรุ่นนี้1ใบสำหรับสมาชิก Channel Tk Sasitorn นะคะกติกาก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ของเขานะคะแล้วก็ไปเลือกว่าอยากได้สีอะไรมันมีสีแดงสีดำสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจลองไปดูที่เว็บไซต์เขานะคะแล้วลงมาตอบคำถาม TK ว่า you อยากได้กระเป๋าสีอะไรเท่านั้นเองนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเข้าไปไลค์ที่ Facebook Fanpage ของ Theorem เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่าง TK จะลงลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะคะเดี๋ยว TK จะจับฉลากผู้โชคดีในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆทุกๆคนจะโชคดีแล้วก็เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปละสวัสดีค่ะ